ถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นไม่เกี่ยวกับผม
เห็นท่านได้พูด ว่าชื่อใครบ้านที่ไหน พวกเราเข้าใจเองหรือเปล่า
แต่บ้านในป่าก็มีอยู่แค่เนี้ย
พี่ก็เพิ่งมาจากป่าป่าชัยภูมิ ไปจังหวัดชัยภูมิมาอย่าไปคิดมาก
การพูดว่าดิวไม่ได้เลยไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวจริงๆไม่เกี่ยวจริงๆถ้าจะถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละพูด แต่ไม่มีไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยว
หมายถึงตอนนี้ได้คุณ
เกี่ยวกับรัฐ เกี่ยวกับรัฐบาล
คุณทักษิณคือพอพอโปรยออกมาแบบนี้บ้านในบ้านในป่าอย่างเงี้ยเราไม่ได้เหมือนจะส่งส่งสัญญาณอะไรถึงให้คนคนบ้านในป่าว่าเขาจะต้อง
ไม่รู้ ไม่ไม่รู้อยู่ๆก็พูดขึ้นมางั้น
บ้านในป่านี่คือลุงป้อมปะคะ
ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่า
เมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ คุณทักษิณได้มีการพูดถึงเรื่องของคนที่วุ่นวายเนี่ยเป็นคนในบ้านป่า ซึ่งมีการเชื่อมโยงไปถึงลุงป้อมอย่างเงี้ยค่ะ ในฐานะที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล
เข้าใจเองหรือเปล่า ไม่เห็นท่านได้พูด ว่าชื่อใครบ้านที่ไหน พวกเราเข้าใจเองหรือเปล่า
แต่แต่บ้านในป่าก็มีอยู่แค่เนี้ยนะคะ
พี่ก็เพิ่งมาจากป่าป่าชัยภูมิ ไปจังหวัดชัยภูมิมาอย่าไปคิดมาก
ท่านนายกบอกว่าได้คุยกับ พี่นัทแล้ว
ผมหารือท่านนายกทุกอาทิตย์
พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์พรรคร่วมไหมครับ
พวกเราก็ยังแน่นกันอยู่ อย่าไปคิดมาก
แล้วพี่พี่นัทได้พอมีกระแสข่าวมาเงี้ยคนก็ไปเชื่อมโยงกับลุงป้อมเนี่ยได้มีการพูดคุยกับลุงป้อมไหมฮะ
ลง
ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดหลายวันไปชัยภูมิ ยังไม่ได้คุยอะไรกับใคร
จะต้องไปเล่าให้ลุงป้อมฟังไหมคะว่ามัน หมายถึงอะไรยังไง
เราเราอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดไปไกล ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำอยู่ กำลังแก้ไขอยู่
แล้วอย่างนี้เอ่อร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยต้องเป็นกาวใจไปคุยกับท่านทักษิณกับลุงป้อม
โอ้เรื่องผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวเขาผมผมว่าเรื่องเรื่องนี้มัน มันเป็นเรื่องที่เราอย่าไปคิดไปไกล
หมายถึงว่าคุณทักษิณอาจจะไม่ได้หมายถึงลุงป้อมอย่างนี้หรอคะ
ผมหมายถึงว่าพวกเราอย่าไปคิดไปไกล นะครับ
พอมันมีประเด็นเรื่องสว
คือผมตอนนี้ผม concentrate เรื่องการแก้ปัญหาภัยแล้งก็ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็เรื่อง เรื่องวิกฤตน้ำอยู่แล้วน้ำน้ำล้นน้ำหลากน้ำท่วมกำลังจะมา แก้ปัญหา นะครับเรื่องราคาที่ผมเกษตรประเทศปาล์มตอนนี้ก็เดือดร้อนอยู่ที่ประชุมที่ครม.เศรษฐกิจก็มีการถกเถียงเรื่องนี้กันอย่างเข้มข้นครับ
กับกับท่านทักษิณนี่ที่ได้คุยบ้างหรือเปล่า
คุยเรื่องปาล์มดึงไปโน่นอีกแล้ว ไม่มีครับผมไม่ได้คุยกับใคร
ไปพบลุงป้อมลุงป้อมพูดถึงการเมืองหรือว่า
ยังไม่ได้ไปพบท่าน ไม่ได้เจอท่านมาหลายวัน
และกรณีที่มีการพูดถึงเรื่องป่าเมื่อวันอ่าเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
คือตอน
ภายในพรรคพลังประชารัฐมีแรงกระเพื่อมอะไรบ้างไหมอะคะ
ไม่มีครับส่วนตัวผมเพิ่งเพิ่งกลับมาเมื่อคืนก็ยังไม่ได้เจอครับ
คือตอนนี้ยังมั่นใจว่าในพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีปัญหาอะไร กัน
ไม่มีหรอกครับเราอย่าไปคิดมาก
ความความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณนี่จะเป็นปัญหาเอ่อสร้างความบาดหมางในพรรคร่วมไหมคะ
ไม่มี
อืม
ส่วนตัวผมนะไม่มี
แล้วแล้วถามจริงๆนัยยะสำคัญที่คุณทักษิณพูดว่าคนวุ่น
ไม่ทราบไปถามท่านสิครับ
ในทางการเมืองมันมีนัยยะอะไรไหมอะคะที่มัน
ไม่ไม่ทราบต้องถาม เราไปวิเคราะห์คำพูดท่านอื่น มันไม่ได้
ขอบคุณครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ทุกช่องทางนะครับ